เราจะต่อเนื่องทำดีต่อไปเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรไทยอยู่ได้อย่างยั่งยืน เราต้องการที่จะเอาอินโนเวชันใส่เข้าไปภูมิปัญญาชาวบ้าน เอางานที่ใส่เข้าไปก็คือไม่ว่าจะเป็นอินโนเวชันไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยี แต่ว่าเป็นเทคโนโลยีกับอินโนเวชันที่มันเหมาะสมในการที่จะพัฒนาภูมิปัญญาที่ต่อยอด แล้วสุดท้ายก็คือไปต่อยอดเรื่องของการเป็นเชิงพาณิชย์ครับ แม่โจ้ กำลังเปิด งานขึ้นมางานหนึ่ง เป็นหน่วยงานเอกชนภายใต้มหาวิทยาลัย เราใช้คำว่า Macro Holding Company นะครับ Macro ก็คือมาเจริญเติบโตไปด้วยกัน Holding Company เหมือนกับมช.มีอ่างแก้ว Company นั่นแหละครับ แม่โจ้เปิดตรงนี้ขึ้นมาเพื่ออะไร เพื่อที่จะเอาหน่วยงานตรงนี้มาทำร่วมกับเอกชนครูบาอาจารย์ให้น้องๆของนักศึกษา โดยเฉพาะท่านผอ.พสพเมื่อกี้ท่านเห็นนะครับ เอาดอกเอื้องคำเนี่ยมาทำเป็นชา แต่เราก็ทำเป็นงานวิจัยเล็กๆใช่ไหมครับ แต่ต่อไปเนี่ยงานวิจัยของแม่โจ้ งานวิจัยของแม่โจ้จะต้องขยายใหญ่ขึ้นนะครับ เป็นงานที่จะไปต่อยอดเชิงพาณิชย์ได้นะครับ แม่โจ้กำลังได้รับงบประมาณ 1 ล้านบาทนะครับ จากการท่าเรือแห่งประเทศไทย แม่โจ้เพื่อให้แม่โจ้เอาเม็ดพันธุ์อินทรีย์ของมหาลัยเนี่ยนะครับ ของศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยไปแจกให้ชาวบ้านหลังที่น้ำลดครับ นั่นคือสิ่งที่แม่โจ้กำลังทำอยู่นะครับ วันที่ 26 การท่าเรือจะมามอบเงินให้กับมหาวิทยาลัยแม่โจ้ เพื่อให้เราส่งไปให้ชาวบ้าน 8 จังหวัดภาคเหนือที่มีปัญหาเรื่องของน้ำท่วมนะครับ อันนี้เราก็พึงระวังเรื่องต่างๆพวกนี้นอกจากที่เราช่วยเหลือไปช่วยที่เชียงรายบ้าง ไปช่วยที่พะเยาบ้างอะไรต่างๆพวกนี้ครับ ทั้งศิษย์เก่าทั้งศิษย์ปัจจุบัน แล้วก็ บุคลากรของมหาวิทยาลัย นั่นคือสิ่งที่เรายืนยันเสมอว่าแม่โจ้ทำดีเพื่อแผ่นดิน แม่โจ้ทำดีเพื่อให้เกิดสิ่งใหม่ๆกับสังคมประเทศไทย แล้วก็สังคมเกษตรกรโดยเอาเทคโนโลยีต่อยอดนะครับ นั่นคือสิ่งที่เราต้องการที่จะให้พี่น้องสื่อมวลชนได้กระจายข่าวของพวกเราออกไปนะครับ เพราะนั้นเราภูมิใจในการเป็น มหาวิทยาลัยที่มีอัตลักษณ์แห่งเดียวในประเทศไทยก็คือการเกษตรนะครับ ก็ขอขอบ
เปิดมือถือได้นะคะ หมายถึงฉันคนเดียวเท่านี้ อยากจะฟังอีกทีว่าเธอรักฉั แต่ขอให้รักเท่าเดิมไม่ต้องมีเพิ่มเติมแต่รักไม่น้อยลงไป ไม่ต้องรักกันชั่วนิรันดร์ ตราบที่ฉันนั้นยังหายใจ ขอให้เหมือนเดิม ขอให้เหมือนเดิม ที่เคยให้ไว้ รักเธอก็ไม่สำคัญ ความพยายามกันเท่านี้ ไม่ต้องรัก เหมือนเดิมไม่ต้องมี เพิ่มเติม ไม่ต้องรักกันชั่วนิรันดร์ ตราบที่ฉันนั้นยังหายใจ ขอให้เหมือนเดิม ขอให้เหมือน
จันยอดมาดิ
ไม่ต้องรักเท่าฟ้า แต่ขอให้รักเท่าเดิมไม่ต้องมี เพิ่มเติมไม่ต้องรักกันชั่วนิรันดร์ตราบที่ฉันนั้นยังหายใจ ขอให้เหมือนเดิม
อย่ากลับคืนทางเมื่อเธอยังสัญญาเมื่อเวลาแปรเปลี่ยนไป ให้เธอหมายมา ไป เดินตามไปอย่าหวั่นไหวใจกลางกัน จากตลอดให้ไฟมองและสร้างสรรค์ ดอกไม้แย้มบานให้เธอมาสู่ไม่หวั่น คือรางวัลและความฝันอันยิ่งใหญ่ ให้เธอ เสมอ เพียงตัวเธอไม่หนีไปเสียก่อน เธอปลอบดวงใจ ให้เธอหายร้าวราน จะเป็นสะพานน้ำเย็นดับกระหายยามหวยออก คอย
วยพรให้เธอสมดังหวังได้ นิรันดร์
ครับเดี๋ยวขอหนึ่งรูปก่อนนะครับโอเค ทุกท่านครับ อาจจะต้องค้างไว้นิดนึงเพราะว่ามันมืดนะครับโอเคเดี๋ยวค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อน ยิ้มค้างไว้1 2 3นิ่ง โอเคสักครู่นะครับ ครับ เอาใหม่เอาใหม่1 2 3แล้ว
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วตกเริ่มใหม่นะคะตกเริ่มใหม่นะคะ ตกเริ่มใหม่นะคะ
มีดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทอง และสร้างสรรค์ เมื่อดอกไม้แย้มบาน
ให้คนหาสู้ไม่หวั่น คือรัก เพียงตัวเธอ ไม่มีไปเสียก่อน ดวงใจให้เธอหายร้าวราน จะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอน จะหายยามโหยอ่อน คอยอวยพรให้เธอสมดังหวังได้ ฟังเพลงกันนะ โอ้ยสูสีมากเร็วมาก ตราบที่ฉันนั้นยังหายใจ ขอให้เหมือนเดิม ขอให้เหมือนเดิม ไม่ต้องฝืนตัวเองเพื่อฉัน ไม่ต้องฝันจะเป็นเหมือนใคร ความเคยเป็นยังไงก็เป็นเหมือน รักเธอที่เคยให้ไว้ รักเธอ ไม่ต้องรักเท่าฟ้า แต่ขอให้รักเธอ ไม่ต้องมีเพิ่มเติมแต่รักไม่น้อยลงไป ไม่ต้องรักกันชั่วใจ ขอให้เหมือนเดิม ขอให้เหมือน
ขอให้เหมือนเดิมนะครับ
แต่ขอให้รักเท่าเดิมไม่ต้องมีเพิ่มเติมแต่รักไม่น้อยลงไป ไม่ต้องรักกันชั่วนิรันดร์ไม่เซ็นสัญญาณหายใจ ขอให้เหมือนเดิม ขอให้เหมือนเดิม